I dare you to fix me.
สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนู ผัดแตงนะคะทุกคน นี่นะคะ ผัดแตงใส่แครอทด้วยเนาะให้สีสันสวยงามเนาะ ผัดแตงใส่แครอทแล้วก็ใส่ไข่นะคะทุกคน แล้วก็ใส่ไข่2ฟอง แล้วก็มีส่วนผสมนี่นะคะ มีแค่นี้เนาะ น้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็จะมี ปรุงรสนะคะทุกคนปรุงรสก๋วยเตี๋ยวเนาะขาดไม่ได้เลย ปรุงรสก๋วยเตี๋ยวนี่คือว่าไม่ต้องใช้รสดีนะทุกคนเขาจะอร่อยกว่ารสดีเนาะทุกคนจ๋าลองได้นะ แล้วก็ผงมหัศจรรย์ขาดไม่ได้เลยทุกคน ชอบอร่อยมากก็ใส่เยอะๆชอบอร่อยน้อยก็ใส่นิดหน่อยถ้าไม่ชอบอร่อยก็ไม่ต้องใส่นะคะผงมหัศจรรย์นี่ขาดไม่ได้ทุกคนค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นกระเทียมซอยเนาะเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาไปเจียว แล้วก็ จะเอาไข่ใส่แล้วก็จะเอาแตงตามนะคะทุกคนจ๋าผัดแตงนะคะ อันนี้ของแฟนนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้เมนูของแฟนเนาะ ป้านุชก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะเขาทำเขาเองเสร็จเรียบร้อยนะคะฝรั่ง ทำเมนูของเขาเองนะอันนี้ก็เป็น อะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เขาทำป้านุชไม่ได้ทำไงทุกคนป้านุชก็มัวแต่ไปอาบน้ำนะ อาบน้ำเสร็จป้านุชก็มาจัดการของป้านุชเลยนะคะทุกคนค่ะ ตามมาชมนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะออกมายังไงเนาะผัดแตงนะคะทุกคนค่ะ <laughs> มาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นครั้งที่2นะคะ คือผัดแตงใส่ไข่เนาะอยากทุกคนอยากชิมอยากทานเนาะ ตอนนี้ป้านุชก็ผสม ทุกอย่างใส่ลงไปแล้วนะคะทุกคน ก็จะชิมนะทุกคนจ๋าว่าจะอร่อยไหมทุกคนขา <laughs> ก็จะเร่งไฟนิดหน่อยเนาะ เร่งไฟก่อน เดี๋ยวป้านุชชิมก่อนเนาะว่าอร่อยไหม ตอนแรกว่า จะใส่ ตอนนี้จะใส่รสดีเลยนะเอ้ยไม่ใช่รสดีรสก๋วยเตี๋ยวเนาะซุปเนี่ยไม่ต้องใส่เลยนะคะทุกคน อร่อยแล้วทุกคนค่ะ ป้านุชใส่ น้ำมันหอยนะคะทุกคน อร่อยเลยทุกคนจ๋าไม่ต้องใส่เลยนะ <laughs> แซ่บๆยั่วๆเหมือนเดิมทุกคนนะ <laughs> เราก็ต้องชิมก่อนเนาะถ้าเกิดเค็มนะเดี๋ยวเหมือนงวดที่แล้วนะ เค็มทานไม่ได้เลยทุกคน ก็กินต้องแบ่งมาทีละนิดละนิดทุกคนจ๋าไม่ไหวอ่ะ <laughs> ดูนะคะทุกคนหน้าตาน่าทานไหมคะ ป้านุชแอบเอาไอ้นี่มาใส่ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เรียกอะไรอะหมู ที่มันเป็นแผ่นๆนะทุกคนป้านุชไม่รู้จักเนาะ <laughs> ป้านุชก็เลยเอามาใส่หน่อยเนาะทุกคน ไฟแรงจ้ะ ก็จะใส่พริกไทยไปหน่อยทุกคนเนี่ยพริกไทยใส่มากไม่ได้นะเผ็ดทุกคน ใส่แค่นี้แหละ เดี๋ยวแฟนเขาจะทานด้วยนิดหน่อย เขาบอกเขาจะชิมด้วยไง ใส่พริกไทยให้หอมๆ ผัดแตงใส่ไข่ อร่อยยั่วๆเช่นเดิมทุกคนตามมาชิมนะคะทุกคนจ๋า มาทานอาหารกับป้านุชนะคะ เร่งไฟนิดหน่อยแล้วก็ปิดได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเละเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ผัดแตงนะคะทุกคนผัดแตงใส่ไข่เนาะหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่งด้วยแครอทให้สวยงามนะ อันนี้ของแฟนเนาะเป็นมันฝรั่งกับผัด หมูปะเทเฮตเด้ อร่อยปะ
Pyttipanna.
ฮะ
Pyttipanna.
พิตุพันน่ะ
Mm.
<laughs> เรียกไม่ถูก ดูนะคะทุกคน
Mm.
นางก็จะทานแบบนี้นะคะดูนะคะทุกคนค่ะ อร่อยไหมลองหลาน โรหลานอร่อย
Mm.
เยตะก็
Mm. Of course.
<laughs> ทำเองก็อร่อยเองสิคะ อันนี้ของป้านุชเนาะมีข้าวทุกคนคะ หุงเมื่อวานนะข้าวหุงเมื่อวานเหลือเยอะเลย ก็แค่นี้นะทุกคน ทุกวันป้านุชลดน้ำหนักด้วยไงวันหนึ่งกินข้าวมื้อเดียวนะทุกคนจ๋าไม่เยอะเนาะแค่นี้แหละเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะเนี่ยแฟนมองหน้าอยู่ แฟนมองหน้าอยู่ นานๆทีเนาะนานๆ หุงครั้งหนึ่งก็ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หุงอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ ตามมาทานอาหารกับป้านุชนะคะ เมนูยั่วๆเช่นเดิมเนาะ ผัดไข่ ผัดแตงใส่ไข่นะคะทุกคน ตามมาจ้า บ๊ายบา ย
I dare you to fix me.